สวัสดีครับ FC สายบ้านนอกครับ กับพี่น้องแฟนคลับมาติดตามผมมาติดตามใหม่นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เกี่ยวข้าวกำลังแล้วครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปหาตึกแหครับ หาปลาให้ปนแลง อุปกรณ์กับมุ้ยหยังไรครับไม้พายแล้วก็แห ครับแล้วก็กระสังกับแนวใส่ปลา อุปกรณ์เฮาครับการเดินเรือครับมื้อนี้เดี๋ยวเฮาไปแพเดี๋ยวเฮ็ดวานครับเดี๋ยวไปทดสอบเดี๋ยวผมสิลองวาน บานไรไปน้ำฟังครับหาไรน้ำฟังครับแหฝรั่งครับมื้อนี้ไปพี่น้องไปเอาสิได้บ่ครับไป โอ้ย เจ็บตามัน โอ้โหดีเด้อมันมาเด้อ เดี๋ยวมากอง
เนื้อท่ง เรือโจรสลัดครับพี่น้อง
เดี๋ยวเรือออกจากทางครับ
มันหมาเด้อแม่เด้อ
เอาจะบ่ได้คนเลี้ยง เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิ ค่อยๆพายออกไปครับเดี๋ยวสิบ้านเราฟังไปครับเพราะว่าฟ้ามันน่ะเราฟังน้ำมันเลิกครับ ไปไปไป มาเด้อ เดี๋ยวลงหรือเปล่านะจะมากัน
เอาเหรอคือว่าเอาสายกันไดไว้
โอ้ยลืม
เดี๋ยวมาจมดอก เออ เอาพี่น้องครับลุ้นนำกันครับ บาทแรกครับ ทุลักทุเลแน่ครับโจรสลัด แตกว่าละจานเมื่อกี้เนี่ย คลองบ่เลย ห้าวทั้งสั้น ห้าวสั้นไม่ได้ปลาเด้ ก็ดึงห้าวมาเลยดิ
ฮะ
ก็ดึงเสือกให้มันตุ่มมาเลยไหม
โอ้ ตุ่มมากวะ
แม่นเสือกพอดึงปุ๊บมันก็ได้ตุ่มตีนมาเลยเด้
โอ้ ย โอ้
<laughs> โอเคครับ เบิ่งไปเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปเรามาขันล่างเนี้ยครับมาขันล่างเนี้ย เอ้ยคือเป็น อย่างเนี้ย สูว่ามันโขกได้อยู่ อย่างไรครับ แรกเดี๋ยวผมเอาเอก ไว้หัวเรือขึ้นมาก่อนเดี๋ยวมันติดของเดี๋ยวมันติดของครับ หัวเปียกหน่อยก่อน นั่นสิขาดย้อน <laughs> คือตุลักตุเล่
<laughs> เออเอา
เป็นแบบนี้เนี่ย โอ้บาดเจ็บมิดซีดีครับพี่น้อง มันไก่หรือมันไก่ของคนอยู่หัวพ่อวะ
ไก่ฟังโพดเมื่อกี้เข้ากันเล่นอยู่นี่
เดี๋ยวเกิด เดี๋ยว
ไปครับไป
ผมเดินเลือกไปอีกจังหน่อยครับ
พุ่นดึกมันกลางๆพุ่นน่ะมันปลามันอยู่พุ่น
กลางเลยบ่
เออไปเลย เบิ่งตากล้องนำเด้อ
เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวเริ่มไปเบิ่งครับผมสงสัยมันไก่ของเขาอยู่คน อยู่ตรงไหน บาทสอง ได้แล้ว
ได้แล้ว
บาทสองครับเดี๋ยวผมลองเอาก็ต้องล่องขางเรือครับต้องล่องขางแพเดี๋ยวเพื่อว่าเดี๋ยวย่ำเวลาดินมันสิเขา
ว่าไปเลย
ครับพี่น้องครับบาทสอง ต้องลงขางเรือครับเพราะว่า
หาขวง เออ
เอ้ยกูไปเสียนะตะกอน
ล่มตีมา เอาพี่น้องครับ เกือบมันอยู่ในแห เอาปล่อยปล่อยลงไปขวาดินก่อนมันแตกไปเมื่อกี้เนี่ย
นี่ว่าแตก ไปเลย
ตัว ว่านสวนล่มเนี่ยบ่ ออกแปลงกลางพุ่นเจ้าเอาสิ ออกแปลงกลางเราก็หันหน้าเขาบ้างสิ ว่านตามลม ไปพี่น้องครับ ง่ายหมายไปเรื่อยๆครับ
โอ้ยสงสัย อยู่น้ำเลือกครับ
ครับ
เอาเลือก โอ้ย แยกน้ำ
ตากล้องกับร้อยน้ำครับตากล้อง <laughs> สุดยอดดีว่ะ คลิปนี้
ต้องหันหลังไพ่
นั่นแหละ
เดี๋ยวไปกลางๆครับพี่น้อง ปลาเว้ย ใส่หม้อเอาไป
ยามไหนเนี่ยพี่ก็ได้แพ้นำเนี่ย
ผมมาที่
แบบว่าเอาช็อต เอาช็อตตรงกลางก่อน จะขึ้น
เอาละพี่น้อง ลองมึงหม่องกลางครับ สงสัยมันมาเล่นน้ำเย็นครับ ผมลองใส่ เอ้า
ออกว่าน้อบัดนี้
เดี๋ยวฐานลงหินเลยพี่น้อง ครับ ว่าน้ำเลิกอยู่ครับ ประมาณ 10 กว่าเมตร
น้ำท่วมหัวยันมือพุ่นแล้วเนี่ย ฮอดดินไป ห้าวรถบัดนี้ เอามาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ต่ำบ่
เดี๋ยวก็ไปโยนหมาหน่อยลงน้ำ เกี่ยวเพื่อ เงียบ เออ มือไม่กัน
มันถ่ายงานขึ้นฟ้าบ้าง มันเลยมืดเนี่ย เออ ครับ บรรยากาศอยู่กลางน้ำนะครับ เอายัง เอา
โอ้ เฮ้ยพี่ตา
ในกระสร้างมาเกาะแพ้ดีวะโทรศัพท์อีเหี้ย โดดไปเย็ดแพ้แตกวะ
โอ้ เอากันพี่ตากันเนี่ย โอ้
เดียวหลัง
เอาครับพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องครับเป็นตาได้อยู่ดอกรอบเนี่ย
เริ่ม
แตกอยู่แตกอยู่
เริ่มหูจังหวะแล้วครับ
จนสลัดออกหาปลาแล้วครับว่าหาป่นเนี่ย
เอาดีเด้อเจ้าดีเด้อโทรศัพท์ตกเด้อ
ไม่ล็อกแล้วแหละ ล็อกก็ไม่แล้ว ใหญ่แพ้พริกเป็นพ่อวะ ขันแพ้ว่าพริกบ่เป็นหยังวะโทรศัพท์อะ ล็อกโทรศัพท์อย่างดีเหรอ เอาพี่น้องครับรุ่นน้ำกันครับ ส้นบ่ ขึ้นยากวะ
เนี่ยมันกรอบเพี้ย
ดูบ่
หอดเพื่อนเอง
หอดอยู่ขี้ตมเหม็นหึงเลย
ตมดำ
เบิ่งส่งสิได้มาเล่นน้ำพี่น้องพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวผมว่าปลามันไหนเลือกเดี๋ยวผมเดินเรือไปไหนเลย
เกือบกับว่าถอดเลย
โอ้ยเพื่อนพี่ตากันเนาะ ไฟเลือกเพี้ยไฟเนี่ยครับมันมี ลูกเรือ
ขณะนี้อยู่กลางแม่น้ำครับ อยู่กลาง
เอาเกิดสั่งมาแบบนี้นะครับจะที่ไหนบ่นี่
ขอจะปนเนี่ยนะเนี่ยปูเจ้าเถาเว้ย
จะได้เงินหมกไว้ไม่ออมนะครับน้องส่ง
เลี้ยวหอยวะเนี่ย
อ่ะ
ตั้งทายดีวันเด้อตะกล้อง
เอาดีเด้อตะกล้องเด้อ โทรศัพท์ตกเด้อ อยากวานอยากเนี่ยครับพี่น้องมันบ่นนี่ ค่อยคุ้นเคยไปเด้มันเหีย บ้านเฮา
ไม่ เนี่ยหัวเนี่ยอาจารย์ เบิ่งเนี่ยน้ำ บัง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 หมดเนี่ย
เอา เลยไปก็ไป
มันซึมกับทางน้ำมันบ่วะหรือซึมเขาบ้องไม้ไผ่เนี่ย เขาบ้องไม้ไผ่แท้นอนเนี่ย มองเท่าต่อตะปูมั้งเนี่ย เอาไป
โอ้ยอย่าเลือกอับปาก
มันเหลือหลายบ้องอยู่ดอก บรรยากาศดีอยู่ครับพี่น้อง
โคตรหนาวเนี่ยเด้อครับ
ลม ครึ้มมื้อนี้ ฟ้าห้องเสยทั้งคุณ
เพราะว่า หาแนวเลี้ยงไงพอลมเยอะได้นั่น
ครับ
ว่า อ๋อ ลูกหลานจะ คนที่ไหนนะบ่
เอาเดี๋ยวพี่ล็อกไว้เอา
ว่า โลกอยู่ข้างนี้ เด็กโลกอยู่ข้างนี้
เหี้ยหัวหลายหัว <laughs> ไปแตก เอาพี่น้องครับลุ้นน้ำกันนี่ครับ
ปลาอยู่ข้างน้ำบ่ มาใส่หม้วงบ่
เขาไปกินหมดแล้วปลา นี่บ่เนี่ย <laughs> โอ้ กินคือจั่งกินขี้ปลานิลนี่แหละ กินขี้ตม
แสดงว่าใกล้แล้ว แสดงว่าใกล้แล้ว
ไป พายไปข้างเลิกๆ อีก
เดี๋ยวเดินเรือไป
ยังเรือแล่นแต่เขาจะฟังไป ลมพัด อ้าว ไปพี่น้อง
โอ้ ฝนก็สิมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาอีกจักสามสี่เทื่อครับ ถ้าบ่ได้ก็สิหาไล่กล้วยแล้ว เดี๋ยวเบิ่งฝนก็สิมาแล้ว สงสัยสิบ่แล้วลวกผักกับแจ่วดอกมื้อ พี่น้องครับ อีกจักสวดหนึ่งครับ มันส่งบ่คือแล้วครับ ฝนสิตกแล้ว ได้ครับ เว้ย ฝนก็มาเลยนี่
ตกแล้วเนี่ย ฝน บ่ตำมาหยังเลยบ่
ตื่นเสียงน้ำบ่ เสียงไปไป เออ เอาไหนอาจารย์เอาไว้บ่ได้ไหนนี่
เว้ย เดี๋ยวฝนลงเม็ดละ
โอ้ย ฝนลงเม็ดครับพี่น้อง เดี๋ยวปิดคลิปนี้เลย
ปิดคลิปรถ
เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้ส่งสิบ่คือแล้วครับ เพราะว่าฝนก็สิมาแล้วครับ เดี๋ยวมื้อใหม่ เดี๋ยวมาแก้มือใหม่ครับ มื้อนี้มาลองเบิ่งแพซื่อครับ
แสงก็บ่ดี
แสงก็บ่ค่อยดีครับ เดี๋ยว
มืดตึ๊บเลย เห็นบ่เห็นหน้าเลยเนี่ย
เริ่มเม็ดแล้วครับ เอาละครับ ถือว่ามาลองครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขออนุญาตกลับเมืองบาดาลครับผม
เอาละครับพี่น้องครับ มื้อนี้ถือว่ามาเล่นน้ำกันนะเฮา เออ ฝนก็ตก ฝนลงเม็ดแล้วนะ มืดตึ๊บเลย เออ กล้อง 360 องศาครับ
มาแม่เจ้าว่าขึ้นแพก่อน มากลับกล้องก่อน
โอ้ย สิลอยน้ำเข้าไปบ่ดอก
นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ